ขอให้ม.3 และม.6 ขยับขึ้นมาข้างหน้าเลยครับ
ขึ้นมาข้างหน้าเลยครับ หน้าดีว่างอยู่ จากวันนี้ จะมีเรา และนาย ก็จำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีเรา จะมีนาย เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ไม่บอกมันอ่ะ
จากวันนี้ จะมีเรา และนาย ก็จำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เพื่อนตายหัว
จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จะไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
แบบนี้ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
จะมีเรา จะมีนาย
ชาวตัวน้องตัวน้อง
ไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ยังไม่จบนะมีคอนเสิร์ตต่อนะครับผม
เดี๋ยวมีวงสตริงต่อนะครับ
เพื่อนกัน